สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยา ชาแนล บ้านซอนะคะ วันนี้นะคะก็มารอใส่บาตรนะคะ ที่หน้าบ้านนะคะ วันนี้พิเศษหน่อยนะคะ เป็นวันเกิดของลูกสาวนะคะ ลูกสาวก็มาร่วมใส่บาตรด้วยนะคะ กับคุณยายนะคะ วันนี้มีหลายคนนะคะ ใส่บาตร
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเยมินาสการเรนะชยาชยามปาริเจนะคลาดมหาลาภังปเสทิเมนะมานาโคเอริยาเมตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายา โอปาริเจต เพ็ญเพียงพระนาโค เตโชนาคไทย ย่อไว้ วางเสียน เวียนมาลาหอมหอมกลมพวมบาดาล สมเสียงสัก การผวยฟ้า ย่อ ย่อยืนยังทลังนครบาดาลย่อยืนยังทลังนครบาดาลสุรเสียงไข่ตานสิเสินท่านนาคา โปปาริจิตนิมิตองค์สองงามจำปาดงพงเสือภูมิสถานก็เกิดวิมาน ตำนานนาคเรื่องลือสัจจาแม่นมันมิ่งหมายเสินพระขวัญไทย แพ้หายคุ้มควง องค์นาคหลวงปวงเฮากราบไหว้ ย่อมาลาไม่บ้านไข่จอเจสิริวันทนังนอง ขอมควรโบ ชา ว่ามาเตอพระควานเอ้ยโอ บัดนี้ รัตนตยามณีดวงวิเศษบารบเหตุแห่งองค์ผู้ปาริเจตนาคราช ผู้เป็นปราชญ์เมธี ผู้มีมุขามวจีเสียสลาดมาทุนบาทมหาราชเจ้าขึ้นยับเกลา เนา นางพระธงทองห้องผาศาสตร์บาดาลวิมานอง ทองพระโรงหงอาจมีเสนามาตคนเฝ้า ว่าเสือนดือ โอ้ เบิกบาย สี สุขหวานพระโกมีเฮียโสเมืองแก้วโกปาเสไสวามา เดือ ขวานเอ้ยโอ ทนา โสมสันสวงชิงทองคื นที เป่งเสียงพินเขียนไข่ ใส โย โห ของสนสาวเสือเกือกวนบนนุนนำวอนโปโซคำนำศรัทธามาโหมบุญ คนผู้ดังแก้วแล้วประสิทธิ์พรชัย ใสใสลำเลืองเลืองเทิงเท่าฟงคา สักการาวายโยยังนาคาแดนสวง เทพดาทั้งปวงลวงฟ้า สาธุ อ้าวหันเน โยติกาบันสวรรค์แปลงพ้นมาบอนพระองค์หน้าข้าพญาเมืองละข้องบานผู้ปาริจิตฐานสรญานยิ่งใหญ่ ย่อถวยไทยในสถานแห่งนี้บ่มีเสาเก่ามองมีตะมวนพี่น้องมวลพี่น้องของเฮาผู้สุคนนรชนผู้มาหาเบิงเพิงพระบารมีใดไทยเฮาผู้อยู่ใต้ลมฟ้าภูมิสถานมานั่นแล้วนั่นแล้วสิย่อไทยถวยปัวปัวปัวปาลิจิตผู้เรื่องสันสมสองทุกประการ องค์เอกสั้นบาดาลแก้วแก่นเวียงสุรเสียงย่อไว้ถวยไทยล้นกระหม่อมห้อมโผงคา โผงคาสิผ้าฟอนลงเสินเอิญประควันพระธงชัยผู้เกียงไกลในลาดวงทลังไพ่ฝ่าวนาฟ้าแดนสวงปวงเศร้าเสือ